ยุแล้วนะฮะ โอ้โห
เราดูจากอายุได้นะฮะไม่แก่ครับ
ก็คือ ไม่แก่ก็คือ 40
ไม่แก่นี่คือการหลอกตัวเอง หมายถึงตัวผมด้วยนะฮะ
อ๋อ อันนี้คือ
ก็แป๊บๆนี่ก็4 ปีแล้วนะ
4 ปีแล้วแต่ก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
ไม่ขาดสายเลย
ใช่ครับผม
นะครับ ต้อนรับแกงส้มอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ กับ ATIME ONLINE LIVE SESSION เล่นร้องท้องสดแบบคนสนิท ห้ามหายนะวันนี้กรี๊ดกันทั้งรายการเลยมีเวลาไม่เยอะแต่ว่าคุณภาพแน่นอนนะครับมาทักทายแกงส้มกันก่อนเห็นเมื่อวานนี้
ถูกต้อง ครับผม ฮะ ครับ
ไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเชื่อมความสัมพันธ์ระห่ว่าง
ใช มันเป็น
กรุงโซลกับกรุงเทพยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผมก็เป็นเหมือนกับเราแลกเปลี่ยนไทยเกาหลีนะครับผมเป็นคอนเสิร์ตชื่อเต็มคือ
ครับผม
Seoul Prime Concert in Bangkok นะครับผมก็เหมือนกับว่าทางกรุงเทพกับทางกรุงโซลเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าจัดเป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนได้แลกเปลี่ยน
อืม อ่ะฮะ ครับ
ดนตรีนะครับก็คือเขาก็มีวงของเกาหลีมาเล่นด้วยนะครับก็จะมี
อืม อ่า ครับ
วง Monsta X นะครับผมซึ่งก็กำลังดังเลยตอนนี้นะครับผมแล้วก็วง
อืมอืม เออครับ
Sistar ก็เป็น
เซต้าก็มาด้วย
สาวๆวง Sistar แล้วก็ดีเจโซดาครับผมใช่ครับ
ครับ โอ้ ดีเจโซดา
นะจะพูดทำไม
อู้อะไรพูดอะไรพูดอะไร
จะพูดทำไม
พูดทำไมนี่แฟนคลับที่มานะฮะในที่นี้เนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย
นะฮะ ครับผม
พอเอ่ยดีเจโซดา
เออ ก็เลยงงๆนิดหนึ่งนะฮะ
งงสวยไหมสวยไหมตัวจริงสวยไหมตัวจริงสวยไหมครับ
อะไรครับ สวยครับผมจริงๆสวย
อันนี้ไม่มีสคริปต์มาอยากรู้เองอยากเจอมาก
คุณ จะสวยขนาดผมก็อยู่ห้องติดกับคุณนนท์นะครับผม
อ๋อ
ก็มีใช่มีนนทนนท์ไปด้วยครับแล้วก็มีพี่ๆวง
มีนนทนนท์ไปด้วย ครับ
Season 5
เออ
ใช่ครับผมก็เป็นตัวแทนศิลปินไทยไป
บรรยากาศในการเล่นแบบอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเชื่อมระหว่างไทยกับเกาหลีเงี้ยมันมีความรู้สึกแตกต่างเวลาเล่นกับให้กับคนไทยฟังอย่างเดียวไหม
ผมว่า คือคนที่ไปเนี่ยในวันนั้นก็จะเป็นแฟนคลับของมีวงเกาหลีด้วยนะครับแล้วก็มีแฟนคลับผมไปด้วยแล้วก็แฟนคลับของนนท์
อืม ครับ
Season 5 เองอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้ให้แฟนคลับจากหลายๆกลุ่มมาเจอกันอะไรเงี้ยเพราะ
อืม มันเหมือนมันอบอุ่นมากขึ้นเนาะ
ใช่แล้วก็เราก็ได้มีโอกาสเหมือนเราก็ได้มีโอกาสโชว์แสดงให้กับแฟนคลับของที่เขาเป็นแฟนคลับที่ชอบคนเกาหลีเนี่ยได้ดูว่าเฮ้ยเราก็มีศิลปินไทยที่เราก็เต็มที่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมก็ซึ่งเขาน่ารักมากนะ
อืม อืม อ๋อเชื่อว่า เออยังไงบ้างยังไงบ้างอ่ะ
คือ ผมได้รับเสียงตอบรับตอนที่โชว์เนี่ยคือดีมากๆต้องขอขอบคุณทั้งแฟนคลับผมนะครับแล้วก็แฟนคลับของศิลปินเกาหลีแล้วก็ศิลปินไทยคนท่านอื่นๆด้วยที่พอผมโชว์แล้วทุกคนสนุกไปกับผมเนี่ยผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราก็ชื่นใจ
ครับอืม อ่า อืม มันเหมือนไม่แบ่งแยกเนาะคือไม่ว่าจะเป็นศิลปินใครถ้าแบบว่าเขาโชว์อยู่บนเวทีแล้วเราก็ไปเชียร์ด้วยเนี่ยมันก็คือก็พร้อมที่จะจอยไปด้วยกัน
ใช่ ใช่ครับผมว่านี่เป็น้บรรยากาศที่ดีมากๆสำหรับเมื่อคืนนี้ครับ
โอ ย เนี่ยแค่เมื่อคืนมีใครในที่นี้ได้ไปดูเมื่อคืนมาบ้าง ไปกันหมดทุกคนเลยเหรอ นี่เราคัดมา 20 คนนะฮะเป็นผู้โชคดีที่มาได้มาใกล้ชิดกับแกงส้มในห้องสดพร้อมๆกัน
ครับ ฮะ ครับผม
ไปหมดเลย อันนี้คือแกงส้มจำได้หมดไหมหน้าพวกพี่ๆเขา
คือเราจะเจอหน้ากันบ่อยครับอย่างแก๊งนี้ก็เป็นแก๊งที่เขาจะมารอเวลาผมแบบอยู่เดินเข้าแกรมมี่ หรืออะไรอย่างนี้ครับผมซึ่ง
เขามีสายหน้าแกเขามีสายหน้าไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรฮะ คนที่ใส่หน้าคนที่อาจจะได้เดือนนี้อาจจะยังได้ตังค์ไม่ครบ ไม่ค่อยเต็มใจทำงานเท่าไหร่ล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะ
เงินเดือนยังไม่ออก เมื่อกี้ก็บอกว่าแบบว่าลามาครึ่งวัน
เออ
ลาได้ครึ่งวันนะฮะ
ลามาครึ่งวันแต่ว่าลามาครึ่งวันเนี่ยประมาณ15รอบแล้ว
<laughs> ตอนนี้ไม่รู้ตกงานหรือยังนะฮะ
ครับผมนะฮะไม่รู้ว่าเจอหรือยัง
ไม่หรอก ก็คือมาให้กำลังใจแกงส้มอยู่ตลอดไงนะครับอันนี้คือคิวงานเมื่อวานเองนะแค่บรรยากาศเมื่อวานที่แบบว่าเพิ่งไปสดๆกันมานะครับคราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงซีรีส์ของแกงส้มบ้างที่แบบว่าเขาบอกว่ากำลังฮอตกำลังฮิตมากเลยเพิ่ง
ครับผมใช่ครับผม ใช่เมื่อวานเองครับเมื่อคืนใช่ครับ ใช่ครับ
on air ไป2 EP เอง
ใช่พรุ่งนี้ก็จะเป็น
นะครับ
EP ที่3 เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมว่าดูง่ายๆสบายๆนะมันเหมือนเป็นการเบรกพักสมองนิดนึงจากว่าบางทีแบบมีละครดราม่าหรืออะไรก็ตามนะครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเบาที่สุดละแล้วก็
สำหรับ อืม อืมอืม ครับ ก็คือชิวๆหน่อย
ใช่แล้วก็รวมไปถึงนอกจากเนื้อเรื่องมันจะน่ารักแล้วเนี่ยมันเป็น
ครับ
road movie อ่ะคือมันถ่ายไปเรื่อยๆกับวิวสวยๆ
อืม อืม
เราท่องเที่ยวไปกับรถหนึ่งคันที่แบบจากกรุงเทพเนี่ยขึ้นไปจนถึงดอยเสมอดาวคือเราขึ้นไปภาคเหนือคือเรา
โอ้โห โอ้
แล้วมันเป็นการเล่าเรื่องแบบการ backpack อ่ะ
อืมออกก็เหมือนแบบคือชิลไปเรื่อยๆเจอตรงไหนคือบางทีมันจะแวะตรงนั้นเลย
คือ ใช่ แวะ ใช่
เฮ้ย
คือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันด้วยในเรื่องมันเดินเรื่องเป็น
อืม
romantic comedy
ครับ
แล้วภาพสวยด้วยคนดูนี่คุ้มแน่นอน
โอ้ยนอกจากจะได้ดูแกงส้มดูการแสดงที่แบบว่าอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะฮะยังได้ดูวิวสวยๆคือแล้วท่องเที่ยวในเมืองไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับในเมืองไทยครับก็เหมือนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในไทยด้วยเพราะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยคือสวยมากจริง
อืม ใช่
แล้วก็อย่างเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
มันก็คือเนื้อเรื่องมันน่ารักที่ว่าอย่างผมเป็นตากล้องนะครับในเรื่องผมเป็นตากล้องแล้วก็เหมือนกับมีความฝังใจกับคนรักเก่าเหมือนเคยสัญญาเขาว่าจะพาไปเที่ยวภาคเหนือนี่แหละแต่ว่า
อืมอืม ครับ อ่า
เขาเสียไปซะก่อน
โอ้ย
ผมก็เลยไม่ได้พาเขาไปจนวันหนึ่งผมตัดสินใจว่าโอเคงั้นผมจะทำตามความฝันที่เขาเคยบอกว่าเขาอยากไปผมก็เลย backpack ไปคนเดียวแล้วก็พอเริ่ม
ฮะ โอ้
backpack เนี่ยผมก็ไปโบกรถ
อ่าฮะ
ก็เจอกับสองสาวก็คือพี่วิววรรณรสแล้วก็พี่ยิปซี
นี่ แล้วก็ยิปซีเดี๋ยววันนี้คือจะพาแฟนไปแต่แฟนหายตายไปแล้วอันนี้มันเบาสมองจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
มันเบาสมองจริงใช่ไหม
มันเบาสมองในแง่ว่าคือเขาจะค่อยๆเล่าย้อนกลับไปถึงวันที่มันเป็นมีความดราม่าแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยคือมันตลกแน่นอน
อ๋อ ก็แบบ ตลกแน่นอน
ใช่คือมันเป็นความดราม่าที่เราไม่ได้เน้นไปทางดราม่าเราเน้นมาเล่าว่าสุดท้ายแล้วคนที่มีปม3คนมาเจอกันเนี่ย
เออ ครับ อืม
มันจะเกิด moment น่ารักน่ารักอะไรบ้างระหว่างทาง
เดี๋ยว character ที่เป็นตากล้องเนี่ยต้องมันเป็นยังไงบ้างมีเสน่ห์หรือว่าเป็นคนขี้เล่นยังไงบ้างครับอย่างส้ม
ก็ต่างจากผมทุกอย่างเลยครับผม
<laughs> กำลังจะถามเลยว่าตรงกับตัวจริงหรือเปล่า
ไม่ ไม่คือในเรื่องเนี่ยเขาพีทที่ชื่อพีทนะครับพีทเขาจะเป็นคนค่อนข้างจะ
อืม
เหมือนกับนิ่งๆอะไรเงี้ยคือเหมือนกับเหมือน
ครับ
สำหรับผมมองว่าเขาเป็นคนที่ ผ่านความแบบความเสียใจมาเยอะผ่านโลกมาเยอะเพราะผมรู้สึกว่า
อืม
คนที่อยู่กับความรู้สึกผิดเนี่ยอยู่ 3 ปีอ่ะ
อ่า ครับ
เหมือนเขาจะแล้วกว่าเขาจะทำใจได้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาต้องมีความแบบ เป็นผู้ชายที่นิ่งระดับหนึ่งอ่ะคือเขาแต่เขาไม่ใช่คนอารมณ์ไม่ดีนะแต่เป็นคนอารมณ์ดีแหละแต่ว่าเขาจะเป็นคนแบบ
อ่า มันคือแบบเหมือนมีประสบการณ์ทางด้านความรักมาด้วยอืม
พูด ใช่พูดน้อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนแบบดูแลคนรอบข้างอะไรเงี้ยแล้วก็คือแต่เรื่องพูดน้อยนี่พูดน้อยจริงครับเพราะว่า
อืม อ่า พูดน้อยจริง
บางซีนเนี่ย
ครับ
ผมเคยถ่ายวันหนึ่งเนี่ยมีผมประมาณ15ซีนใช่ไหมครับ บางซีนผมไม่พูด
ไม่พูดสักซีนเลยเหรอ
หรือว่าพูดประโยคเดียวแล้วประโยคเดียวนั่นคือได้ครับ
อ๋อ
ฮะแต่ผมอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ
แต่มันต้องแสดงไปด้วยไง
ใช่ ใช่แต่มันต้องแสดงทั้งที่ไม่ได้พูดอ่ะซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันยากนะ
น่าจะอึดอัดนะฮะ
คือบางทีแบบเขาให้เราเล่นอารมณ์อย่างนั้นแต่ให้เราพูดแค่คำเดียวเงี้ยซึ่งก็มันก็เลยแบบว่าต่างกับตัวผม
เออ ครับ เราอยากจะเติมเข้าไปอ่ะคือถ้าเป็นตัวเราเนี่ยเราเติมเข้าไปแน่ตอนนี้
ใช่ คือถ้าเป็นตัวผมผมก็พูดเยอะแยะเต็มไปหมดครับ
ไม่นี่ดูรู้เลยนะว่าคือแกงส้มเหมือนแบบอินเริ่มอินไปกับบทบาทการแสดงมากเพราะว่าเราคือถามไปแค่เนื้อเรื่องหรือว่าอะไรแบบ character อะไรนิดเดียวคือเหมือนแกงส้มแบบไปได้หมดเลยอ่ะจำได้หมดเลยว่ามันเฮ้ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นมันเหมือนมันซึม
ครับ ฮะ ใช่คือผมว่าใช่ครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์การทำงานเนี่ยคือเหมือนเราพอเราต้องไปแสดงละครเราก็ต้องอ่าน background ตัวละครอะไรเงี้ยซึ่งพอทำหลายๆเรื่องเข้ามันก็เริ่มละเอียดขึ้นในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ แฟนคลับชอบไหมครับ2 EP ชอบสิติดตามตลอดเลยชอบพร้อมกันอีกแล้วนะเป็นแฟนคลับที่เชียร์พร้อมกันมากแล้วก็น่ารักมาก
จริงๆผมมีปุ่มอยู่อย่างเงี้ยครับไว้กด
เอาพร้อมแล้วคือแฟนคลับก็จะมีปุ่มด้วยนะ
ใช่ครับผมก็จะปุ่มกดปุ๊บเขาก็จะพร้อมกัน
ไม่ใช่เขามีอยู่แล้วเขาเป็นจังหวะอยู่แล้วตามมาตั้ง 4-5 ปีนะฮะ
เออใช่เขารู้แล้วครับผม
แล้วในเรื่องนี้ก็คือเห็นบอกว่าเนื้อหอมเหมือนกันนะแกง
ใช่
ยิปซีกับวิวนี่ต้องเห็นแบบต้องแย่งแกงส้มเหรอ
ถูกต้อง ใช้คำว่าเป็น moment ที่ผมไม่ค่อยมีในชีวิตนี้นะฮะ
จริงเปล่าจริงเปล่า
จริงๆจริงๆเพราะว่าในเรื่องเนี่ยคือผมจะเหมือนผมไม่ได้คิดอะไรอ่ะคือผมก็ติดรถเขาไปแล้วก็ดูแลเขาสองคนเท่าที่จะทำได้แต่ไม่รู้หรอกว่า
ครับ
เขาสองคนเนี่ยคือพยายามที่จะแบบเหมือนแข่งกันจีบผมเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งพอคือผ่านเวลาไปอ่ะวันหนึ่งเราก็จะเริ่มมันก็จะเริ่มรู้แหละแต่ว่าเราก็เหมือนกับเรามีคน
ครับ คีบไว้
ไม่เรามีคนในใจเราอ่ะ
นี
เรา
่
ต้องมาลองลุ้นกันว่าผมจะหวั่นไหวไปหาใคร
โอ้
พูดแล้วมันดูหลอนมากเลย
แล้วเวลาแสดงอ่ะเราเป็นไงบ้างอ่ะคือสองสาวคนนั้นก็ไม่ใช่ไก่กาก็คือวิวแล้วก็ยิปซีเลยอ่ะจีบกันอ่ะโอ้โห
ครับผมฮะ คือเอางี้
หน้าสีหน้าไปไหมสีหน้า
ตอนแรกผมตอนเริ่มเรื่องตอนจะเริ่มถ่ายเนี่ยผมก็ตื่นเต้นนะได้เจอพี่วิวกับพี่ซีเฮ้ยสองคนนี้คือผมชอบการแสดงเขามาก
ครับ จริงๆน่าจะแกงเคยได้ร่วมงานกับทั้งสองคนนี้มาก่อนปะ
ยังคือใช่คือเราเจอกันเพราะว่าอย่างเป็นงานค่ายเงี้ยเราก็จะเจ่อกันบ้างแต่ว่าเราไม่ได้สนิทแล้วเราก็แค่ทักทายอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า
แต่ก็น่าจะได้เจอกันเรื่อยๆเนาะ ใช อ๋ออาจจะไม่เคยร่วมงานการแสดงกัน
อย่าง ใช่อย่างผมเคยเจอพี่วิวตอนเขาไปงานกาล่าแล้วเขาเดินมาแล้วผมรู้สึกว่าโหผู้หญิงคนนี้สวยมาก
สวยเนาะ
อย่างพี่ยิปซีเนี่ยคือเวลาเราเห็นเขาอยู่ในหนังอยู่นะแบบเขาเป็นผู้หญิงแบบน่ารักอ่ะแล้วพอมาร่วมงานกันวันแรกปุ๊บ
เป็นไงอ่ะ
ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องไปเจอความลำบากด้วยกันเพราะมันถ่ายต่างจังหวัดเยอะมากๆเงี้ยครับ
ครับ อืม
พอเจอกันได้วันหนึ่งเท่านั้นแหละครับรู้เลยว่า พี่ๆเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นนะ
คือจากลุคที่เราวางไว้แบบว่างดงามเลยเจ้าหญิงคนหนึ่งโอ้โหตุ๊กตาบลายคนหนึ่ง
ล้อเล่น ครับผม เขาคือตลกครับผม
เขาคือตลกคนหนึ่งเลย
เขาเกิดมาเพื่อเป็นตลกครับผมคือสองคนนี้มีความตลกด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนจะได้เห็นมุมน่ารักในความตลกของเขาอะเพราะเวลาพวกเราอยู่ 3คนเนี่ยคือแบบเรียกว่าเปิดคณะตลกได้เลยใช่ครับผม
เออ อืม นี่ <laughs> คืออาจจะไม่เคยเห็นบทบาทอะไรอย่างนี้มาก่อนด้วยนะฮะ
ใช่เพราะอย่างพี่วิวนี่เขาก็สายดราม่าส่วนพี่อีฟซีนี่เขาก็ชอบเล่นเป็นแบบบทแรงๆอะไรเงี้ยครับผมก็เรื่องนี้แหละจะมาดูกันว่ามันจะน่ารักขนาดไหน
อืม ครับผม เนี่ยนี่แค่ไปแค่2 EP เท่านั้นเองนะฮะอ่ะแล้วคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องเพลงกันบ้าง
ครับ อ่า
เพลงแน่นอนก็คือแกงส้มร้องประกอบไว้ในเพลงในละครในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
นี่ใช่ใช่ครับผม
ชื่อเพลงว่า
คนที่ไปกับเธอครับ
โอ้โห
ใช่
ผมได้ไปดูใน MV มาแล้วดูแล้วอยากจะไปเที่ยวเลย
ครับ อ่า
มาพูดถึงเพลงกันก่อนเพลงชื่ออย่างนี้นะฮะแล้วก็ดนตรีอะไรเป็นยังไง
ครับ